โดย คนบ่ได้พักผ่อน เนาะ เตรียมแล้ว
ดีเลยแหละ ตีหลามน้ำลง
โอ้ เข้ากับชุดเลย อันกระต่ายน้าเหมียวนี่ ข้างหลังน่ะสี
กระต่ายกับขาวสุด
เออ
ขาวสุด
เออ จะพ่นเองเหรอ เออ
ไปนั่งเป็นเจ้าของเฮือนเด้นี่นะ
โดย โดย
โอ้
ไปครัวมาเวียนมาหาซ้าย
แม่น ไป
ไป ไป อย่าไปลืมอาจารย์
เนาะ
ค้ำมาคูณมาฮั่งมามีมาเฮือนใหม่ใส่ใหญ่เต็ม
ครูพาขึ้นเฮือนหน่อยเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่
เด้อ นี่แหละ ให้ชุ่มให้เย็น ฟ้าฝนจุลธาตุ ฝนหากแก้วตกทำเฮือนทำซาน ชุ่มเย็นบ่ฮ้อนบ่เดือด แก้วเหมือนบ่มีเด้อ ให้รุ่งให้เรืองเมือหน้าเมือใน
คือไปนั่งอยู่
เออ
เฮ้ย มาทางนี้
เฮ้ย มาเอาแม่โทรศัพท์ตอนนี้
มาเด้อ บ่ได้ฮ้อนบ่เดือดเด้อ แนวเหมือนบ่ได้มีหยังมานำ มีแต่เงินแต่คำขึ้นเฮือนของเจ้าเด้อ มาเด้อ เงินแสนไหลเข้าบ้าน เงินล้านไหลเข้าถุง มาเด้อ มื้อนี้มื้อจบมื้องาม มื้อบ่มีบูดมีเน่า มีแต่หอม มีแต่หอม แต่อุกเอาเอา หอมเข้าใส่ดังเด้อ เงินคำกำแก้วหลั่งมาคือน้ำคือใน นี่แหละ ทางใต้กะหลั่งมา ทางเหนือกะหลั่งเข้า เงินเจ้าบ่ให้ขาดถุงเด้อนางเด้อ ให้ชุ่มให้เย็น ขอกินกินบ่พอ คนขอบ่พากินบ่เดียว ไหลไปน้ำคือใน เจ้าใสคือแก้วคือแหวน มือแม่นมืองามมือดี นี่แหละมื้อเศรษฐีกับมื้อนี้นางเอ้ย ฝนหาแก้วก็ตกลงมา พยาธิโรคาไหลไปนำน้ำเด้อ นางเอ้ย ให้เจริญเงินอันค่าความเจริญของคุณบ่ได้ใกล้ได้พัด ขาดไปคือน้ำต้นตาด ขาดคือน้ำต้นว่างนางเอ้ย บ่ได้พัดเลย แนวจงแนวสอบ่ได้มานำ นี่แหละพ่อแม่มาช่วยทำนี่
หว่านขึ้นหลังเลยแม่ หว่าน
มา หว่านเก็บ นี่หว่านขึ้นหลัง หว่านไปไหน จะเก็บเอา นี่นะ หลังมา เป็นหมู่เป็นฝูงนี่แหละ มาปรับปรุงเอาเจ้าขึ้นเฮือนใหม่นางเอ้ย ให้เจ้าเหลื่อมคือไม้ใสคือแก้ว ขึ้นแล้วให้ชุ่มให้เย็น แล้วบ่มีศัตรูฮ้ายมานำ บ่มีกรรมมาเกี่ยวมากอดนางเอ้ย ให้ตลอดปลอดภัย นี่แหละ ฝนหาแก้วก็ตกลงมาพร้อมค่ำกำกันนี่แหละ เงินคำกำแก้วเด้อ ນີ້ແຫຼະ ເສນາອາມາດຫຼັ່ງມາເປັນກຸ່ມ ປ້າລຸງຫຼັ່ງມາເປັນໝູ່ແລ້ວ ມາສູ່ເຈົ້າເຮືອນຂຶ້ນຊານ ເຮືອນເຈົ້າຂຶ້ນໃໝ່ ໃສ່ໄຟ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຢ່າເດີນໄປໃສກໍມີແຕ່ເງິນແຕ່ທອງເດີນາງເອີຍ. ເກັບໄວ້ເດີ ເກັບໄວ້ເດີ ຖ້າຢາກໄດ້ຄົນຫາແກ້ວ ຄົນຫາແກ້ວ ລວຍ ລ່ຳລວຍ ຊ່ວຍຈັບເສື້ອ.
ຈັກໂມງພໍ່ປິດ? 6 ອໍ. ໂທດເດີ.
ມາຄ້ຳມາຄູນມາຢູ່
ເຊີນ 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 ໄປທີ່ມາລ້າງນະ ລ້າງບໍ່ໄດ້ແມ່ ໃສ່ນ້ຳຫອມນັ້ນ
ນ້ຳຫອມໃຜຫາບ
ນ້ຳຫອມຢູ່ໃສ
ເຂົາໄດ້ປັນ ປັນກຸນກວ່າ
ອ້າວ ຢືນຢູ່ຫັ້ນແລ້ວ
ເຮົາຈະໄດ້ປັນກັນ.
ໂອ້ ເຂົາໃຫຍ່ນະ ໂອ້ໃຫຍ່ນະ ຂ້າງຫຼັງນະ
ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ ເຮືອນງາມຢືນຖ້າ ຍັງໄປຫານ້ຳມາລ້າງ.
ເອົາ ບໍ່ໄດ້
ບໍ່ໄດ້ວ່າໃຫ້ເອົານ້ຳຫອມຕັ້ງໄວ້ນີ້
ນ້ຳຫອມເຮັດໄວ້ແລ້ວ ຍັງໄປເອົາ ໃຈເຢັນ
ນ້ຳຫອມເຮັດໄວ້ແລ້ວ
ໆ ເອົາ ນີ້ແມ່ເຂົ້າມານີ້ກ່ອນ ນີ້ພໍ່ນະ ໂອ້ຍ
ຈັກໜ່ອຍກໍໄດ້
ຄຳຄູນມູນຂຶ້ນ ມີເງິນມີຄຳ
ເອົາມືນະນະ ຈົກ
ຢູ່ດີມີແຮງ ແມ່ນ
ເອີ
ຢູ່ດີ
แฮง เชิญ เชิญ เชิญ
เชิญมายาคา เชิญเข้ามาเด้อ
แล้วเจ้าของ
มา มา มา
นี่นะ เอาตั้งไว้นี่ เอาตั้งไว้นี่ นี่ มันจะบ่กิน
มา อันนี้ของลุง อันนี้นั่นน่ะก้อนเงิน อันนี้
เออ เอาไว้แล้ว ก้อนเงินก้อนคำ
อันนี้ก้อนคำ อันนี้
โอ้ย เอาไว้
อันนี้นะก้อนแก้ว
เอาไว้
อันนี้ก้อนขี้เสาตัวนี้
ไกลไกล โอ้ย อย่าเอาดิ
นี่แหละ เอาลองไปนี่นะ
เอาหัวพุ่นเนาะ เด้อ
เอา เบิ่งนี่ ไป ไป ไปลูก เอาแบบนั้น เอาแบบงาม ไป คนเฒ่าคนหมองบ่เอาได
เย็นดีแล้ว ว่าเฮือนนางแมวนี่ ค้ำคูณมูนขึ้น แม่นบาดนี้ บ่เงินบ่คำเลย มาตุ้มโฮมมา
บ่ได้ ไผบ่มี
ใช้เสื่อ เสื่อเอาไปละ เสื่อไปปูนอน
ตายตายแล้ว พอดี พอดีกิน พอดีเขาต่อแล้ว
นี่ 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 มีจักห้อง ห้องนอนมีจักห้อง มีสาม
ห้องน้ำก็สอง ห้องน้ำสอง
ห้องน้ำ ห้องนอนสาม
สามมื้อจัง
3 เดือน
สามคืนจัง
นอนบ่พามพักผ่อนลูกหลานมาแต่ทางไกล
ใส่สั้นเดียวนะบ่
เป็นแค่ทำ
ເອົາກະທ່ຽງຄືນ.
ເອົາໄກ່ຜູ້ນ້ອຍຂັນກ່ອນ.
ມັນບໍ່ມີຜູ້ໃດໄກ່ຂັນນະບໍ? ແຈ້ງໄວແທ້.
ເອົາບ່າຍ 2 ເນາະ.
ໄກ່ຜູ້ກາງ.
ນອນເນາະ.
ເອົາໄກ່ຜູ້ໃຫຍ່ບາດນີ້.
ໃສ່
ມາເນາະ.
ຟັງພໍ່ພາມເພິ່ນຊິເລົ່າສູ່ຟັງ. ເປັນແນວພໍ່ພາມ ຝັນສຸກຝັນງາມຢູ່ບໍ່?
ຝັນຄືນນີ້ ຝັນວ່ານ້ອງຄົນນັ້ນຈັບແຂນເຂົ້າຄາບກັນກໍກາຍ ຝັນວ່ານ້ອງຄົນນັ້ນຈັບໄຂ່ກ້ອນປັນໃຫ້ແກ່ເຮົາ.
ສາທຸ.
ເຂົ້າມາແລ້ວຄົນເມືອກ້ຽງໄວ້ຫ້ອຍ ຝັນວ່ານ້ອງຄົນນັ້ນຈັບເຈົ້າເນື້ອ
ຕັ້ງໃຈຟັງເດີ.
ສາທຸ ພອນປາກຕາພາມ.
ເຮັດໃຫ້ຍຳ.
ນອນເທົ່ານີ້ ບໍ່ເອົາໄວ້ຂ້າງນັ້ນ ຄັນນອນເທົ່ານີ້.
ຝັນຄືນນີ້ ຝັນຄືນໄປແລ້ວ ຜີປະຫຼາດສ້າງມາເລີຍ ຝັນສົ່ງຂາຍຄົນ.
ເອົາຂັນຫ້າມາໃຫ້.
ນີ້ຂັນຫ້າ.
ອັນນີ້ຄືປະເພນີບ້ານເຮົາເນາະ ເນາະ. ອັນອື່ນບໍ່ຮູ້ຊິເປັນຄືເຮັດຄືກັນບໍ່ເນາະ. ບ້ານເຮົາກໍຊິມີຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ ພໍ່ພາມເນາະ. ກະໄກ່ຊິບໍ່ໄດ້ບັນຍາຍປານໃດເນາະ ກະໄກ່ກໍບໍ່ຮູ້ນະເນາະ ມີແຕ່ເບິ່ງຕາມພໍ່ພາມຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ເພິ່ນລະ.
ບໍ່ ນີ້ຕຽມບໍ່ແມ່ນທຽນນະ ທຽນໃຕ້ ທຽນນະ ບໍ່ ທຽນໃຕ້ ບໍ່ແມ່ນນະ ບໍ່ໄດ້ຂາດດອກ ຍັງມີຂັນຫ້າ.
ໃສ່ຂັນເກົ່ານີ້ວ່າລູກ.
ບໍ່ໄດ້ຂາດຂັນຫ້າ.
ຫຼືວ່າທຽນຂັນຫ້າເດ້ ມັນເປັນຂັນສາມ
ຂັນສີ່
ຂັນສີ່ເນາະ.
ແມ່ນາງເພິ່ນ ເຊີນທີ່ວ່າເທວະດາມາເຝົ້າ.
ນະໂມຕັດສະ
ໃຕ້ຄົນທີ່
ມັນລົງ ມັນລົງໄປ.
ລົມເຂົ້າຢູ່ເດ້.
ແມ່ນ.
ໄກທາງແບບຊີ້ແຫຼະສະບາຍ
ເນາະ.
ຝຸ່ນຂີ້ດິນບໍ່ມີເນາະ.
ບໍ່ຂີ້ຝຸ່ນ.
ມີແຕ່ເຮືອນແຕ່ທາງ.
ໄປເຮືອນໄປທາງບໍ່ຄັກເນາະ. ຢາກໄລ່ນຳ.
ເພິ່ນຢາກໄລ່ສາລະພັດ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ມັນດີແຫຼະ.
ງຽບສະຫງົບ.
ງຽບດີ.
ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວະ ນິບພານັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ ສັງຄັງ ອາຍຸວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວະ ນິບພານັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ ທຸຕິຍຳປິ ພຸດທັງ ອາຍຸວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວະ ນິບພານັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ ທຸຕິຍຳປິ ທຳມັງ ອາຍຸວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວະ ນິບພານັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ ທຸຕິຍຳປິ ສັງຄັງ ອາຍຸວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວະ ນິບພານັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ ຕະຕິຍຳປິ ພຸດທັງ ອາຍຸວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວະ ນິບພານັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ ຕະຕິຍຳປິ ທຳມັງ ອາຍຸວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວະ ນິບພານັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ ຕະຕິຍຳປິ ສັງຄັງ ອາຍຸວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວະ ນິບພານັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ. ຈະໄດ້ທຽນເດ້ມາຕັ້ງ.
ທຽນຍາວບໍ່?
ທຽນຍາວ.
ມີບໍ່ນະ? ທຽນຍາວ.
ບໍ່ມີທຽນຍາວ.
ຈາກນັ້ນໄປບໍ່ມີທຽນຍາວ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ທຽນຫົວມາທຽນນະ.
ເອີ ທຽນຍາວ.
ທຽນໄຂບໍ່ໄດ້ບໍ່ນີ້?
ບໍ່ແລ້ວ. ແຄ່ນີ້ບໍ່ຊິພາ
ເຕັມເບິດ ເຕັມອັນນັ້ນ.
ເຂົາໄປເອົາຢູ່
ເຂົາກໍເຕັມ
ໄປແລ້ວ ເຂົາໄປແລ້ວ ຖ້າຄາວໜຶ່ງ ຖ້າສະກ່ອນບໍ່. ໂດຍ ມັນກໍບໍ່ຄື ມັນບໍ່ຖືກສຸກ ມັນກໍບໍ່ຄື ຖ້າຄາວໜຶ່ງ
ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ຄລິບໄກ່ກໍຂໍປິດລົງນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເນາະ. ຝາກຕິດຕາມຕອນຕໍ່ໄປເນາະ. ຢູ່ດີມີແຮງສູ່ທຸກຄົນເດີ.
ແມ່ກໍຝັນວ່າແຕ່ເຂົາພູດໃຫ້ແກ້ວ.